สวัสดีครับ ผมนายแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศเช้าๆของทีมงานทวีกิจทีม ทวีกิจรุ่งเรืองคอนสตรักชั่นนะครับ อันนี้ ฮะ ตัวหน้า បាទ อาจารย์เคิงนะครับ วันนี้ก็เมื่อวานนะครับ ลงเคลียร์ระดับเคลียร์พื้นที่ในก้นหนองนะครับ วันนี้ก็มาทำความสะอาดเช็ครถใส่น้ำมัน ทำความสะอาดช่วงล่างที่ลงบ่อเมื่อวานนะครับ นี่ครับ ดูสูตรการแซะดินนะครับ ของอาจารย์เคิงเรา <laughs> เอ้ย อย่า นี่ครับ มีลูกสาวสวยนะครับ คนนี้ <laughs> เป็นตาฮัก วันนี้ใส่ยีนนะครับ ปกติไม่ค่อยใส่ยีนนะครับ แต่วันนี้เขาใส่ครับ ไปซื้อยีนห้างมานะครับ <laughs> เพราะว่ายีนนี่ใส่สบายเลยเขาใส่นะครับ ปกติเขาจะเป็นคนไม่ใส่ยีนนะ แซะรอบเอวนะครับ ช่วงล่างที่ติด แซะให้หมดแล้วค่อยลงงานเช้าต่อนะครับ วันนี้ไม่มีงานลงก้นบ่อนะครับ วันนี้ฝนไม่ตก งานแมคโครนะครับ วันนี้พวกงานแมคโครกับรถดัม รถดัมลงงานได้นะครับ ฝนวันนี้ ดูท่าแล้วฝนวันนี้น่าจะไม่ตกนะครับ ฟ้าโล่งนะครับ อันนี้ก็พากันตื่นแต่เช้า เช็ครถ เตรียมลงงาน เดี๋ยวจะพาไปดูเขาใส่น้ำมันอีกคันนะครับ อู้ ทางเดินยากมากเลยนะครับ โอ้ ติดรองเท้า ใส่น้ำมันกันนะครับ อันนั้นก็รถดัมซิ่งเมืองช้างหรือเปล่า
รถดำเมือง
โอ้ รถดำเมืองช้าง ไม่มีซิ่งนะครับ ผมหา YouTube แกไม่เคยเจอเลยนะครับ <laughs> ครับ อันนี้ก็ใส่น้ำมันครบทั้งสองคันแล้วนะครับ เจ้า Sunbird SWE 210E นะครับ ใส่ครบทั้งสองคันแล้ว เจ้ารถดำก็ใส่น้ำมันเต็มถังทุกคันแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาดู ไอ้รถ เจ้ายักษ์ฟ้านะครับ ยังไม่มีอะไรเยิ้มเลยนะครับแห้งสนิทเลยนะครับ
เอามาตากเต้าเดี๋ยวนี้โยรถจริงเอ้ย
แห้งนะครับ สเด็มเกิด นี่ก็อัดจาระบีนะครับเติมน้ำมันเสร็จ อะไรใหญ่ไหม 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 ยังอยู่รถตุตราจ้ะ
จ้าจะจ้าตามลูกสาวทุกวี